เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูกันเนาะสำหรับทีมนะคะที่เอามาเจอนะคะกับ มันม่วงนะคะ เพราะตอนนี้ทีมมันม่วงข้างระบาดมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น3แท้งนะคะที่มีมันม่วงด้วยเนาะนะคะ ทุกคนมาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าทีมที่เซฟใช้เป็นยังไงบ้าง ทีมที่เซฟใช้นะคะ พยายามจะใช้เป็นป่าแถวหน้านะคะ แล้วก็จะมีเอพิโซดเนี่ยทำ damage นะคะ อีกหนึ่งขั้นด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวที่เซฟเอามาเป็นตัว heal นะคะ คือตัวของสมุนไพรค่ะ เพราะว่า จากที่เซฟลองดูนะ ก็คือจะมีตัวของแวมไพร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขาเข้ามากัดเนาะแล้วมันติดเลือดไหล เซฟก็เลยคิดว่าถ้างั้นนะเอาสมุนไพรเนาะมาช่วยแบบ ล้าง buff อะไรอย่างงี้นะคะ ช่วยเพิ่มเติมด้วย แล้วก็อาจจะคอย heal นะคะ ให้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะแว่นตาน้องเซฟเอาติดมาด้วยนะ เพราะว่าทีมเซฟเนี่ยน่าจะแบบตายกันง่ายแน่นอนนะคะ เอาละค่ะทีมนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยก็คือพยายามเนาะปาดตัวแท้งหน้าเขาให้ได้นะคะ แล้วก็จะได้เหลือแค่แบบตัว damage เขานะคะ เราจะได้ตีเขาค่อนข้างง่ายเนาะถ้าเกิดว่า2ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะคะ มีอัตราชนะค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะสำหรับฟินเซียนะคะกับตัวของ ไวเบอรี่นั่นเองค่ะนะคะไวเบอรี่เนาะจากที่เซฟได้แนะนำไปหลายๆ EP นะคะ ก็คือ ไวเบอรี่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เซฟรู้สึกว่ามันทำการ stun ได้ค่อนข้างดีนะคะเซฟก็เลยค่อนข้างที่ติดใจเนาะน้องนะคะในการเล่นส่วนสมุนไพรเนี่ยที่จริงเซฟอยากจะลองเป็น พาเฟ่นะคะ แต่รู้สึกว่าถ้าเดี๋ยวใช้บูเพียอาจโดนล้างโล่พลังชีวิตไปอีกนะคะ แล้วก็พอจะลองใช้ตัวอื่นเนี่ยก็แบบเอ้ยท็อปปิ้งมันยังไม่โอเคนะคะเซฟก็เลยงั้นใช้เป็นสมุนไพรละกันเนาะจะได้ล้าง buff ไปในตัวด้วยนะคะ เพราะบางทีอาจจะเจออีกฝั่งหนึ่งใช้เป็นเอแคร์บ้างบราวชูก้าบ้างนะคะ ถามว่าชนะ 100% ไหมนะคะ ไม่ถึงขั้น 100% นะคะทุกคนสำหรับทีมนี้นะคะที่จะชนะมันม่วง เอาล่ะพอไม่มีมันม่วงแล้วมีแค่แท้ง2แท้งนี้เราจะสามารถสู้ได้ไหมนะคะเดี๋ยวเซฟจะสาธิตให้ทุกคนได้ดูกัน ข้อเสียค่ะทีมของเซฟเนี่ยข้อเสียตรงที่ว่าอาจจะโดน เอสเปรสโซ่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โจมตีทีเดียวแตกได้เพราะว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยพอทำ candy มาแล้ว damage แรงมากๆนะคะคือเนี่ยเห็นไหม เกือบหมดหลอดเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเขาตีหมดหลอดได้เมื่อกี้เนาะก็คือเซฟจะแพ้เลยนะคะแต่เมื่อกี้โชคดีที่ว่ามันสมุนไพรยังพอยืนยื้อได้แล้วก็จะได้ skill ทำการ heal ไปแป๊บหนึ่งนะคะทำให้โอเคตัวเอสเปรสโซ่เซฟยังพอยืนได้เนาะแล้วก็ฉลามของเซฟนะคะยังสามารถทำ damage ได้นะคะ1ครั้งเมื่อกี้ นี่ค่ะอันนี้ก็เอามาลอง test ดูเลยนะคะก็ลอง test ทั้งกับเพื่อนใน friend นะคะแล้วก็ test ใน arena ดูว่าเอ้ยถ้าเกิดเราไปเจอกับตี้ที่เขาเป็นแบบ มันม่วงแบบนี้เนี่ยเราจะสู้ไหวไหมเพราะว่าตอนนี้ arena ค่อนข้างดุเดือดมากๆเลยนะคะการขึ้น Grand 1เนี่ยก็แบบ เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะคะอันนี้ทีมนี้นะคะคล้ายกับทีมเมื่อกี้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะแตกต่างกันไปนะคะตรงในส่วนของค่าพลังนะคะที่เราเจอหรือท็อปปิ้งที่เขาใช้งานนะคะ เอสเปรสโซ่กับแวมไพร์เป็นตัวที่น่ากลัวมาก อันนี้นะคะเอสเปรสโซ่ฝั่งเรานะคะได้ skill ก่อนค่ะสมุนไพรล้าง buff ให้กับเอสเปรสโซ่นะคะทำให้เลือดไหลเนี่ย ไม่โดนติดเลือดไหลนะคะสามารถล้างออกได้นะคะในส่วนของติด บีดเลือดเนาะเลือดไหลเรื่อยๆนะคะ โอเคสมุนไพร heal ทีมขึ้นมาทันระดับหนึ่งค่ะแล้วก็จะได้รับ heal จากแว่นตาอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่โอเคฉลามยังพอยืนได้ค่ะต่อไปปาดตัวเขาโอเคค่ะแวมไพร์เขาปิวเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหลือเพียง1แท้งนะคะ1 damage และ1ตัว heal ค่ะ โดย heal จะไม่มีผลเลยถ้าเกิดเราสามารถปาดตัว damage และตัวแทงได้ โอเคค่ะตอนนี้ก็ได้รับการ heal ทั้งคู่แล้วนะคะก็โอ้โหฉลามได้รับ buff พอดีนะคะทำให้ ยืนทนได้เนาะแล้วก็ในส่วนของฟินันเซียนะคะทำ skill พอดีนะคะก็เลยชนะไปในแมตช์นี้นะคะ ที่จริงฉลามนะคะถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเซฟอยากให้มี cool time เพิ่มเติมมากเพราะตอนนี้ของทีมเซฟเนี่ยมันไม่มี cool time เลยแล้วมันทำให้ค่อนข้างเสียเปรียบนะคะจังหวะที่แบบเฮ้ยมันควรจะหลบ skill พ้นแล้วแต่มันไปโดน skill หรือโดน damage แทนนะคะมันยัง cool time ยังไม่เป๊ะมากนะทุกคน โอเค อีกฝั่งหนึงเป็น4แท้งค่ะ แต่เขาไม่มีไวเบอรี่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีไวเบอรี่แบบนี้นะคะ สบายใจได้เลย เราสู้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขามีไวเบอรี่แล้วเขาเป็น4แท้งเนาะทุกคน สู้ยากนะคะ เคยสู้แล้วแพ้นะทุกคน ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าตัวแท้งเนี่ยเขาจะยืนแบบแน่นมากเลยใช่ไหมพอตัวแท้งยืนแน่นปุ๊บนะคะแวมไพร์เขาก็มากัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะคะ นี่ ปุ๊บนี่โฮลี่เบอรี่เขาจะปิวแล้วนะคะนี่สวยช่วงจังหวะ1นาทีเมื่อกี้จะเป็นช่วงที่นัวที่สุดก็คือจะมีทั้ง skill จากไวเบอรี่ของฝั่งเรานะคะแล้วก็ skill จากตัวเอสเปรสโซ่ของฝั่งเราที่จะโถมกระหน่ำ damage นะคะช่วง1นาทีพอดีนะคะแล้วอาจจะมีฉลามไป combo ด้วยอีกหนึ่งแรงนะคะถ้าตรง1นาทีตรงนั้นเราสามารถกำจัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะเหลือแค่2ตัวได้นะคะหรือ3ตัวอะไรเงี้ยที่เราพอแบบที่จะสู้เขากลับได้นะคะก็คือมีโอกาสชนะสูงมากๆเลยค่ะจะวัดกันนะคะในส่วนของ1นาทีสุดท้ายนะคะแล้วก็30วินาทีสุดท้ายค่ะว่าฝั่งเราชนะหรือเปล่าบางทีเนี่ยเราอาจจะแพ้ให้กับแวมไพร์ก็เป็นได้นะคะถ้าเกิดเราแบบเหลือ2ต่อ1บางครั้งนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวนี้นะคะหลายคนใช้นะคะในส่วนของสมบัตินะคะกิลที่ทำที่เป็นอมตะเนาะเอามาใช้งานนะคะเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าไวเบอรี่เราตายแล้วแบบแวมไพร์เขาดูดเลือดกลับไปเยอะอะไรเงี้ยมีสิทธิ์แพ้นะคะทุกคน นะคะนี่ค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้เซฟว่าถ้าปลุกพลังฉลามแล้วก็ ตัวของสมุนไพรน่าจะดีกว่านี้นะคะ อันนี้ถ้าเราแพ้ไม่แปลกนะทุกคนทุกคนเห็นดาวปลุกพลังไหม5ดาวหมดทุกตัวเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าทีมนี้เราแพ้ทางนะคะ คือ1ต่อให้เขาไม่ปลุกพลังมาสำหรับเซฟนะ เซฟคิดว่าเราก็มีสิทธิ์แพ้นะ เพราะเราอ่ะก็จะโดน stun ด้วยนะคะ ฝั่งหนูก็จะโดน stun เช่นกัน ที่จริงมันก็สูสีนะคะ <laughs> โอเค จะทำการ stun ได้พอดีไหมจังหวะ1นาทีค่ะ นี่เป็นช่วงที่นัวนะคะ ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งไม่ปิวเห็นไหม พอดีเมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ปิวนะคะ ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลย โอเค ฝั่งนู้นเหลือ3ตัวค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะมีสิทธิ์ชนะไหมนะคะทุกคน สตันไป แต่มันม่วงเขาหายไวมาก โอเค มันม่วงเขาปิวไปแล้วค่ะ แต่ฝั่งเราฉลามปิวเช่นกัน ถ้าเกิดฉลามไม่ปิวเซว่ามีสิทธิ์ชนะนะคะ นี่กัดพอดี ไหนสู้ได้ไหม โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าได้สตันนะคะ เซฟคิดว่าน่าจะชนะนะคะ แม่เสียดายจริงๆนะทุกคน นี่ค่ะ แล้วพอมาติดเลือดไหลใช่ไหม เราก็จะไม่สามารถนะคะฮิวตัวเองได้ทันเนาะสำหรับน้องฟินันเซียนะคะ ทำให้เราแพ้ไปนะคะ ในช็อตนี้ไปนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือ damage ของเขาแล้วก็ของเราที่ทำได้นะคะ พยายามนะคะ อย่าให้ 3 ตัวหลังเนี่ยถูกปิวไปในช็อตเดียวนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสแพ้สูง ยิ่งทีมไหนที่มีในส่วนของเอสเปรสโซ่แล้วเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าเอสเปรสโซ่ถ้ามี candy แล้วเนี่ย หรือเขาใส่โจมตีล้วนด้วยนะคะ คือแบบ แรงอะทุกคน คือแบบมันอาจจะปิวได้เลยนะคะ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ skill จากฟินอเซียนะคะ น่าจะ ปิวไปแล้วสำหรับเอสเปรสโซ่ของฝั่งเซฟนะคะ นี่เอเซฟปิวไปแล้วทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเอาชนะในรอบนี้ได้หรือเปล่า สมุนไพรใช้ skill ไปแล้วแต่ไม่ต้องกังวลค่ะ แว่นตานะคะ จะทำการล้าง buff ให้เราได้ทันพอดีค่ะ ถ้าเกิดว่าสมุนไพรเราไม่ทันนะคะ อันนี้ฉลามของเซฟมันปาดพลาดทุกคน <laughs> นี่นะคะที่มันกัดฉลามแทนที่จะกัดในส่วนของไวเบอรี่นะคะทำให้ไวเบอรี่สามารถยืนแท้งต่อให้เราได้นะคะ ในระดับหนึ่งเลย โอเคค่ะ จังหวะมากัดปุ๊บ แต่เรามีแว่นตานะคะ คอยฮิวตัวของฟินเซียอยู่ค่ะ ฟินเซียของเรานะคะ ก็จะสามารถทำ damage ไปได้ค่ะในระหว่างนี้นะคะ เขามากัดปุ๊บ โอเคค่ะ ยังไงตัวแท้งเรานะคะ ยืนอึดอยู่แล้วเนาะจะไม่ตายภายในช็อตเดียวนะคะ สวยงามค่ะ fight นี้ก็น่าจะเป็นของฟินเซียนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งกันดีกว่าเนาะว่าทีมนี้เนี่ยมีท็อปปิ้งไหนบ้างนะคะ ก็จะบอกทุกคนว่ามันอาจจะไม่ชนะ 100% แต่ถ้าเกิดทำท็อปปิ้งแล้วถ้าเกิดของแต่ละคนน่ะทำท็อปปิ้งดีกว่าทีมเซฟ เช่นแบบฉลามมา cool time สัก 6.7 นะคะ หรือ 8% ไปเลยเนี่ย จะดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นว่าหลายจังหวะบางทีเซฟปาดพลาดบ้าง ปาด skill นะคะ ช้ากว่าอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ ก็สังเกตได้เลยลองดูทีมนี้ทุกคนทีมนี้เนี่ย ดูนะคะว่าฉลามเขาฉลามเราจะทำ skill ทำ damage พร้อมๆกันไหมนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งเขาปาดก่อนนะคะ คือถ้าเกิดว่าได้ skill ก่อนมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆเลยนะคะ ของเซฟ skill ช้าเห็นไหม ไปค่ะ skill ไป โอเค ฝั่งเขาไม่แตกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งเราจะปิวกี่ตัว โอเค ฝั่งเราปิว1ตัว ฝั่งเขาปิว2ตัว แต่ว่ามีสมบัติตายเกิดนะคะ โอเคค่ะ เอสเปรสโซ่เซฟมาช่วยค่ะ นี่ ดันไปค่ะ ดัน skill โลไป โอเค ฉลามเซฟกำลังจะปาด โอเคค่ะ ฝั่งเขาปิวแล้วนะคะ แล้วก็เอสเปรสโซ่เซฟใช้ skill พอดีค่ะ ทำให้ตัว damage เขาปิวไปแล้วตัวแทงเขาก็ปิวไปนะคะ ดีที่ว่าฟินเซียค่อนข้างอึดถึกทนมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะนำทีมนี้ไปลองปรับใช้หรือไปลอง test กับเพื่อนที่มีมันม่วงก่อนก็ได้ หรือทีมที่มี2แทงก่อนก็ได้นะคะ ลองดูว่าเฮ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะ สามารถทนได้ไหมหรือแบบใช้แล้วไม่ work จะได้แบบเปลี่ยนไปใช้ทีมอื่นแทนได้นะคะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองทำดูก่อนแล้วก็ไป test กับเพื่อนดูก่อนมันจะได้ไม่ต้องเสียนะคะ ในส่วนของแต้มถ้วยด้วยนั่นเองค่ะ ที่เห็นไหมคะว่าแบบ cool time อยู่ที่ 3% นะคะ ที่จริงมันเยอะกว่านี้จะดีมากๆเลยสำหรับฉลามนะคะ เซไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดใช้ฉลาม cool time ล้วนเนี่ยมันจะยืนไหวหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันเนาะเพราะว่าน้องแวมไพร์ถ้าเกิดใช้ cool time ล้วนเนี่ยด้วยความที่ไปสายซุ่มโจมตีอยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้น้องเนี่ยตายค่อนข้างง่ายขึ้นค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทีมนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนอาจจะลองไปใช้ดูหรือลอง adapt จากทีมนี้ไปเป็นทีมอื่นที่มันอาจจะ work กว่านี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีทีมไหนที่อยากจะแนะนำสำหรับไว้ตีมันม่วงนะคะ ก็สามารถแนะนำเซฟได้เลยนะคะทุกคนเอาละค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันในวันอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะคะ 28 กรกฎาคม ก่อนหน้านี้เนี่ยเซฟคิดผิดเนาะนึกว่าวันที่ 27 นะคะ คือเบลอๆเนาะนะคะ ก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วเจอกันนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย